สิริมาศชาแนลเสนอ มาดูว่า วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา มาศไปทำอะไรมาบ้าง ขณะนี้ นั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ ซ้อนท้ายวินนะคะ จะไปที่ โรงพยาบาลค่ายนะคะ เพื่อไปรับยาแทนคุณตาค่ะ ก็ เจอรถไฟ นะคะ วิ่งผ่านพอดีก็เลยได้คลิปมานะคะ ก็ไปต่อค่ะ ไปโรงพยาบาลค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ อยากได้ภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ ปิดหน้าปิดตาหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ต้องเห็นชมหน้าอันสดสวยหยดย้อยที่ย้อยออกเกือบหมดของพี่มาศนะคะ <laughs> มองเห็นวิวด้านหลังนะคะ ของโรงพยาบาลนะคะ ที่เราเห็นเป็นต้นไม้นี่นะคะ เป็นช่วงระหว่างกลางนะคะ ของตึกนะคะ สวนหย่อมนี้จะอยู่ตรงกลางค่ะ จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตึกก็จะแวดล้อมนะคะ ตึกหลายชั้นอยู่นะคะ เมื่อก่อนนี้บริเวณนี้จะปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลยค่ะ แต่ตอนนี้ลดขนาดลงเหลือหย่อมแค่นี้ค่ะ <laughs> กับต้นอื่นๆที่รายล้อมอยู่ไม่เท่าไหร่ แต่ด้านหน้ายังคงมีเยอะแล้วก็สวยงามนะคะ แต่ต้นไม้ชนิดนี้ค่ะ ที่ใบใหญ่ๆอะค่ะ สวยมากค่ะ <laughs> มีต้นปาล์มด้วย แล้วก็มีต้นประดู่ แล้วก็มีสนด้วยนะคะ ที่ถ่ายทำนี่ช่วงรอยาค่ะ รอรับยานะคะ <laughs> ก็สายมาหาตัวเองนิดหน่อยนะคะ <laughs> กระจกจะออกเป็นสีเขียวๆหน่อยนะคะ มองไปก็ จะเห็นภาพเขียวๆหน่อยนึงนะคะ พอเสร็จแล้วก็กลับบ้านค่ะ บ้านนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลโรงพยาบาลเท่าไหร่นะคะ ตอนที่ไปนั้นลืมบัตรประชาชนด้วยนะคะ เลยต้องไปสองรอบค่ะ ถึงบ้านก็เห็นท้องฟ้าสวยงาม ชื่นใจมากเลยท้องฟ้า ที่โคราชสวยมากค่ะวันนี้ พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ สวยมากๆเลย จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ